บทสาธยายธรรม เรื่อง ทุติยอวิชชาปัจจยสูตร พระศาสดาทรงแสดงธรรม ดักทาง แห่งความเห็นผิด และเมื่ออวิชชาดับ ความเห็นผิดทั้งปวงย่อมดับไป ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต กลารขติยวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องดำเนินไปในทางสายกลางทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาเหมือนกันกับอวิชชาปัจจยสูตรที่เคยสาธยายไปแล้ว มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการตอกย้ำถึงทางสายกลางของพระพุทธศาสนา ที่ปฏิเสธความเห็นผิดอันเป็นส่วนสุดทั้งปวง แต่ในครั้งนี้ พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธรรมขึ้นเองโดยไม่ต้องรอให้มีผู้ทูลถาม พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทุติยอวิชชาปัจจยสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ทุติยะแปลว่า ที่สอง และอวิชชาปัจจยา แปลว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย เมื่อรวมกันแล้ว ทุติยอวิชชาปัจจยสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยอวิชชาเป็นปัจจัย สูตรที่สอง หัวใจของพระสูตรนี้คือ การปฏิเสธคำถามที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งตั้งอยู่บนฐานของสัสสตทิฏฐิ และอุเฉททิฏฐิ คือความเห็นว่า มีชีวะคือตัวตนที่เป็นสิ่งเดียวกับสรีระ หรือเป็นคนละสิ่งกับสรีระ และทรงแสดงให้เห็นว่า ความเห็นผิดทั้งสองนี้เป็นอุปสรรคต่อการประพฤติพรหมจรรย์ และได้ทรงสถาปนาทางสายกลางคือ ปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาแทนที่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัย โดยปราศจากตัวตนที่เป็นผู้กระทำหรือผู้เสวยผล เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด อนุโลม แก่เหล่าภิกษุ พระอรรถกถาจารย์ได้เล่าเบื้องหลังว่า ในที่ประชุมนั้น มีภิกษุผู้มีทิฏฐิอันผิดเพี้ยน ปรารถนาจะทูลถามปัญหาอยู่ แต่ได้ความไม่แกล้วกล้าจึงไม่ได้ทูลถาม โดยพระสัพพัญญุตญาณ พระองค์จึงได้ทรงแสดงธรรมนี้ขึ้นเองเพื่ออนุเคราะห์แก่ภิกษุรูปนั้น พระองค์ได้ตรัสขึ้นว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย หากมีผู้ใดกล่าวว่า ชรามรณะคืออะไร และชรามรณะนี้เป็นของใคร หรือกล่าวว่า ชรามรณะเป็นอย่างหนึ่ง และผู้ที่เป็นเจ้าของชรามรณะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองคำถามนี้มีเนื้อความเดียวกัน ต่างกันเพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีความเห็นว่า ชีวะกับสรีระเป็นสิ่งเดียวกัน การประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่มี หรือเมื่อมีความเห็นว่า ชีวะเป็นอย่างหนึ่ง สรีระเป็นอีกอย่างหนึ่ง การประพฤติพรหมจรรย์ก็ย่อมไม่มี ดูกระภิกษุทั้งหลาย ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลาง ไม่เข้าไปใกล้สวนสุดทั้งสองนั้นว่า เพราะชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะ จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงในทำนองเดียวกันนี้ กับองค์ประกอบที่เหลือทุกข้อในสายปฏิจจสมุปบาท และพระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะอวิชชานั่นแหละ ดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือ ความเห็นผิดทั้งหลายที่ซัดส่ายไปต่างๆนานาว่า ชรามรณะคืออะไร และชรามรณะนี้เป็นของใคร หรือว่าชีวะกับสรีระเป็นสิ่งเดียวกัน หรือว่าชีวะเป็นอย่างหนึ่ง สรีระเป็นอีกอย่างหนึ่ง ความเห็นผิดทั้งหมดนั้น ย่อมถูกละได้ มีรากเหง้าอันตัดขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนต่อต้นตาล ทำให้ถึงความไม่มีอยู่ มีความไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตเป็นธรรมดา และพระองค์ได้ทรงแสดงในทำนองเดียวกันนี้ กับองค์ประกอบที่เหลือทุกข้อในสายปฏิจจสมุปบาท ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการตั้งคำถามและในการแสวงหาคำตอบ ขอให้เราจงอย่าได้มัวไปเสียเวลากับคำถามที่ว่า ใครเป็นผู้ทำ ใครเป็นผู้เสวยผล แต่จงหันมาใช้ปัญญาพิจารณาว่า อะไรเป็นเหตุปัจจัยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น และอะไรคือหนทางที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นดับไป เมื่อเราสามารถเปลี่ยนมุมมองจากการยึดมั่นในตัวตน มาสู่การเห็นแจ้งในเหตุปัจจัยได้แล้ว เราก็จะสามารถดำเนินไปบนหนทางที่ถูกต้อง และนำไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้